สวัสดีค่ะทุกคนพี่อิงนะคะ วันนี้เรามาเจอกันใน part ที่ 6 นะคะ ซึ่งข้อนี้นะคะ พี่ได้โพสต์ไปตั้งแต่เช้านี้นะคะ ให้น้องๆเนี่ยลองทำกันดูนะคะ ปรากฏว่ามีน้องๆที่ทำถูกแล้วก็ทำผิดเนี่ยครึ่งๆเลยนะคะ โดยเฉพาะข้อที่ผิดเนี่ยเป็นข้อที่น้องๆหลาย ๆ คนนะคะ ที่ ช่วยกันทำแบบฝึกหัด ฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยกันมาในเพจนะคะ ปกติเนี่ยน้องๆจะตอบได้นะคะ เวลาพี่แยกออกมาเป็นข้อข้อให้ทำเหมือนมันเป็นข้อสอบ part ที่ 5 อะไรประมาณเนี้ยเป็นข้อที่สามารถใช้เทคนิคได้นะคะ แล้วก็น้องๆตอบได้ไวน้องๆส่วนใหญ่ก็คือตอบถูกกันทั้งหมด แต่พอเอามาอยู่ใน part ที่ 6 เท่านั้นนะคะ วิธีการดูเหมือนกันเลย แต่น้องๆตอบผิดกัน เดี๋ยวเรามาดูว่าเพราะอะไรแล้วทำยังไงนะคะสำหรับ part ที่ 6 นะคะ เรามาดูเลย ถ้าน้องๆทำข้อสอบ part ที่ 6 นะคะ พี่จะให้พวกเราเนี่ยอ่านโจทย์นะคะ เวลาน้องดูโจทย์เนี่ยดูไปทุกบรรทัดเลย ห้ามอ่านข้ามแม้แต่ประโยคเดียวนะคะ เพราะว่าแต่ละประโยคเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็น keyword มี keyword อยู่ในนั้น แล้วก็เป็น keyword ต่อไปสำหรับข้ออื่นๆนะคะ มาดูกันเลยค่ะ ข้อนี้นะคะ เราก็ไล่อ่านไปเลย เขาบอกว่า attention travelers นะคะ เหมือนกับเป็นป้ายประกาศให้สำหรับนักเดินทางนะคะ แล้วเขาก็พูดต่อว่า was your luggage damaged while in transit นะคะ เขาถามว่า luggage ก็คือกระเป๋าเดินทางของคุณเนี่ยได้ถูกทำลายไหมเหมือนกับว่ามันแบบว่ามีความเสียหายเกิดขึ้นไหมในขณะที่มีการเดินทางนะคะ หรือการขนส่งนะคะ เขาบอกว่า if so ถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็จุดๆๆมันให้ไปที่ Crown Express Airline Baggage Office นะคะ as soon as possible เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้เลย after arrival หลังจากที่มาถึงนะคะ แสดงว่าอันเนี้ยถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วนะคะ แล้วเราก็มาดู A B C D เนี่ยมีคำว่า bring นะคะ brought bring แล้วก็ bringing นะคะ ซึ่งคำทั้งหมดนี้แปลว่านำมา ถ้ามันเป็นอย่างนั้นแล้วให้นำไปที่จุดๆๆเลยนะคะ มันเป็นคำสั่งค่ะคำสั่งบอกว่าถ้ากระเป๋าคุณเนี่ยถูกทำลายปุ๊บ ถ้าคุณเห็นว่ากระเป๋าคุณมีความเสียหายนะคะ ให้เอากระเป๋าเนี่ยไปที่ออฟฟิศเลย ทีนี้ถ้าประโยคคำสั่งจะต้องเป็น verb ช่องที่ 1 เฉยๆเลยค่ะ ห้ามเติมอะไรใด ๆ ถ้าเป็นประโยคคำสั่งนะ ตอบ bring ไปเลยนะคะ ทีนี้ค่ะ ประโยคถัดมาเนี่ยข้อ 136 นะคะ น้องๆจะสังเกตว่าเขาเป็นให้เราเติมประโยคลงไป ถ้าเป็นข้อที่ให้เติมประโยคลงไปน้องๆต้องอ่านประโยคข้างหน้าและประโยคข้างหลังของช่องว่าง แล้วเอาเรื่องราวตรงนั้นน่ะมาตอบว่ามันเกี่ยวกับอะไรมากที่สุดนะคะ keyword จะอยู่ที่ประโยคข้างหน้าและประโยคข้างหลังช่องว่างค่ะ มาดูกันเลยนะคะ ให้เราอ่านต่อไปเลยนะ เราอ่านต่อไปเลย เขาบอกว่า domestic travelers นะคะ คนที่เดินทางภายในประเทศ ถูกขอให้ Report damage นะคะ ถูกขอให้รายงานความเสียหายภายใน 24 ชั่วโมงนะคะ เมื่อมาถึงจุดหมายปลายทางนะคะ of reaching their destination เมื่อไปถึงจุดหมายปลายทาง and international travelers และคนที่เดินทางระหว่างประเทศนั้น must submit a report จะต้องส่งรายงาน within 5 days ภายใน 5 วันนะคะ of an accident of an incident ก็คือภายใน 5 วันหลังจากที่เกิดเหตุการณ์นั้นแล้ว จากนั้นก็ให้เราเติมประโยคตรงกลางนี้ แล้วเราต้องอ่านประโยคข้างหน้าและประโยคข้างหลังด้วย ประโยคข้างหลังเขาบอกว่า office personnel นะคะ ก็คือพนักงานออฟฟิศจะรีวิวค่ะ แล้วก็จะประเมินจุดๆๆทั้งหมดด้วยอ่ะทีนี้ประโยคข้างหน้านะคะ เขาพูดถึงว่าคนที่เดินทางภายในประเทศเนี่ยต้องรายงานยังไงบ้าง คนที่เดินทางระหว่างประเทศต้องรายงานยังไงบ้าง ส่วนประโยคข้างหลังบอกว่าพนักงานออฟฟิศนะคะ เขาจะรีวิวนะคะ เขาจะตรวจสอบแล้วก็ประเมินจุดๆๆทั้งหมดอ่ะทีนี้ดังนั้นประโยคตรงกลางน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร ข้อ A นะคะ เขาบอกว่า Crown Express เขาได้ขยายเส้นทางไปในเส้นทางต่างประเทศ เส้นทางระหว่างประเทศ อันนี้ไม่น่าใช่นะคะ ไม่ได้พูดถึงการขยายเส้นทางเลย ข้อ B บอกว่า Crown Express เนี่ยเขา hire นะคะ hire แปลว่าเขาจ้างนะคะ เขาจ้างเฉพาะพนักงานที่เก่งๆ ที่ qualify แปลว่าพนักงานที่เก่งๆ ที่มีความสามารถที่มีคุณสมบัติเท่านั้น ไม่ใช่ ข้อ C บอกว่า baggage office นะคะ ก็คือ office นั้นน่ะจะปิดชั่วคราวในสัปดาห์นี้ อันนี้ก็คือไม่เกี่ยวกับการเปิดปิดเลยนะคะ ส่วนข้อสุดท้ายบอกว่ากรุณานะคะ กรอกแบบฟอร์ม baggage damage ตามที่ได้แบบให้คำแนะนำไป แสดงว่าอันนี้เป็นข้อที่ถูกต้องค่ะ เพราะว่าหลังจากที่เขาได้กรอกแบบฟอร์มแล้วนะคะ พนักงานนะคะเขาถึงจะสามารถรีวิวแล้วก็ประเมินจุดๆๆได้ เขาจะประเมินอะไรคะข้อ 137 เป็นคำศัพท์เราก็ต้องมาแปลเลย ข้อ A ประเมินการร้องเรียนการเรียกร้องสิทธิ์นะคะ อย่างเช่นว่าของเราเนี่ยมันเสียหายอะไรบ้างเราก็ร้องเรียนไปว่ายังไงบ้าง แบบนี้เป็นเคลมยังไงบ้างนะคะ ถ้าน้องๆคิดภาพไม่ออกน้องๆลอง เวลาเราแบบเอารถไปขูดนะคะ มีรถมาชนเราจะเคลมประกันยังไงนะคะ ก็คือเรียกร้องสิทธิ์กับประกันยังไงบ้างประมาณนี้ค่ะ เคลมก็จะมีความหมายแนวนี้ agenda นะคะ agenda ก็คือระเบียบการนะคะ มันก็จะเป็นแบบว่าเหมือนระเบียบการประชุมอะค่ะ บอกว่าวันนี้จะทำอะไรบ้าง แนวนี้อันนี้คือ agenda ข้อ C คือ passport ส่วนข้อ D ก็คือ rate ก็คืออัตราต่างๆ ดังนั้น พนักงานออฟฟิศนะคะ Office Personnel เนี่ยเขาจะรีวิวแล้วก็ประเมินการร้องเรียนทั้งหมดค่ะ เพราะว่าประโยคก่อนหน้านี้เขาพูดถึงว่าให้กรอกแบบฟอร์มรายงานการเสียหายของกระเป๋าของเรานะคะ จากนั้นค่ะพนักงานเขาก็จะรีวิวนะคะ แล้วก็จะประเมินที่เราร้องเรียนไปทั้งหมดว่า มันมีความเสียหายอะไรตรงไหนบ้าง ทีนี้ข้อสุดท้ายนี่แหละค่ะ ที่เป็นข้อที่น้องๆหลายๆคนตอบถูกตอบผิดครึ่งๆเลยนะคะ ทั้งๆที่เป็นเรื่องที่ออกข้อสอบบ่อยที่สุด แล้วน้องๆได้ฝึกกันเยอะที่สุด มาดูกันว่าเป็นยังไงนะคะอ่ะข้อสุดท้ายนะคะเขาบอกว่า be advised นะคะ ก็เราเนี่ยแนะนำไว้ว่า Crown Express Airline นะคะ เขาจะ is not responsible เขาจะไม่รับผิดชอบสำหรับ pre-existing condition นะคะสำหรับเงื่อนไขหรือว่าสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้แล้ว หรือว่า broken zipper นะคะ หรือว่าซิปที่แตกไป หรือ buckles นะคะซิปที่แตกหรือว่า buckle buckle ก็คือพวกอะไหล่ต่างๆนะคะของกระเป๋าที่แตกไป related to overpacking นะคะ ที่มันเกี่ยวข้องกับการแพ็คที่เยอะเกินไปแบบบางคนเนี่ยเดินทางเนี่ยใช้กระเป๋านะคะเขาก็แบบ อัดจนเกินไปอ่ะจนซิปมันแตกจน buckle มันแตกนะคะ อันนี้เขาจะไม่ยอมรับเงื่อนไขนี้นะคะ เขาจะไม่ รับผิดชอบให้อ๋อจุดจุดจุด wear นะคะคำว่า wear เนี่ยน้องๆสังเกตนะคำท้ายประโยคเลยมักจะไม่ใช่ verb เราจะลงท้ายประโยคนะคำที่อยู่ท้ายประโยคเนี่ยมันจะเป็นแค่คำนามนะคะ เราจะไม่ใช่ verb นะ เราจะเป็นคำนาม เป็น adverb หรือไม่ก็ adjective เท่านั้น เวลาตัวที่เราจะเอามาใส่ท้ายประโยคนะคะ ดังนั้นคำว่า wear คำนี้เนี่ยเป็นคำนามนะคะ คำนี้เนี่ยแปลว่าการสึกหรอนะคะ หรือว่าการเสื่อมต่างๆ อันนี้เราสามารถใช้คำว่า wear แบบนี้ได้ ดังนั้นอันนี้คือคำนามนะคะคำนามเนี่ยคำที่นำหน้าคำนามคือ adjective ค่ะ อันนี้เป็น word fam เนาะดู choice choice เป็นคำเหมือนๆกันเป็น word fam คำข้างหลังเป็นคำนาม ดังนั้นหน้าคำนามต้องเป็น adjective ซึ่ง adjective ก็คือ normal wear ซึ่งข้อสอบน้องๆดอกจันไปเลยค่ะ ข้อสอบชอบออกคำที่เป็นได้ทั้ง verb และนาม แล้วเอามาหลอกเรานะคะ หลายๆ คนเนี่ยตอบ normally ไม่ได้นะคะ ไม่ถูกนะคะ ต้องเป็น normal wear นะคะ คือเป็น adjective ตามด้วยคำนาม ซึ่งข้อสอบเนี่ยชอบออกคำพวกนี้นะ ที่เป็นได้ทั้งนามและ verb คำที่ชอบออกก็คือคำว่า work work แปลว่าทำงานที่เป็น verb ก็ได้ หรือแปลว่าการทำงาน หรือแปลว่าเนื้องานก็ได้นะคะ visit visit แปลว่า เยี่ยมนะคะ เยี่ยมเยือนนะคะ ก็อันเนี้ยคือเป็นได้ทั้งการนะคะ เป็นได้ทั้งคำนามแล้วก็เป็นได้ทั้ง verb เหมือนกัน ข้อสอบชอบออกคำแนวนี้นะคะ หรือคำนี้ก็ได้ request request เนี่ยแปลว่าการขอเข้าไป หรือว่าแปลว่าขอเลยก็ได้ค่ะ คือคำพวกนี้นะคะ ออกข้อสอบบ่อยมากค่ะ เป็นคำที่มักจะเอามาหลอกเราด้วยนะคะ ดังนั้นเนี่ยพี่อยากจะให้พวกเราเนี่ยถ้าพวกเราทำข้อสอบ part 5หรือถ้าพวกเรามีเทคนิคแม่นๆ เทคนิค grammar แม่นๆ แล้วเนี่ยพอทำ part ที่ 6 นะคะ ให้เราค่อยๆอ่านไป แล้วก็พยายามทำใจให้สบายๆทำตามที่เรารู้สึกได้เลยนะคะ คือแบบเอ้ยเราถนัดทำมาแบบไหนนะคะ ในข้อนั้นก็จะเป็นแบบแนวเดียวกันแบบนี้นะคะ ก็ จะช่วยให้น้องๆเนี่ยทำข้อสอบได้แม่นมากขึ้น แล้วโดยเฉพาะ part ที่ 6 เนี่ยอ่านทุกบรรทัดเลยนะคะ ห้ามเว้นเลยนะคะ แต่ละบรรทัดแต่ละประโยคจะเป็น keyword ให้ข้อต่อๆไปค่ะ